ฉันจะบอกวิธีการยำนะปลาเค็มร้าฉันนะ
อืมสีสันน่า
อันนี้จะตุนิดนึงนะตอนเป็นตัวจะเป็นตุตุนิดนึงจ้ะ ใครที่ชอบกินตุต้องสั่งเป็นตัว แต่ถ้าไม่ตุก็คือแบบนี้โอเคฉันจะลองยำแบบนี้นะ ของชิ้นอันนี้จะยำให้พี่จอยเพื่อนบ้านเลย ฉันจะใส่อย่างนี้นะ ฉันจะบีบมะนาวใส่ถ้วยก่อน เพื่อความ smart ดอท เพราะว่าเราจะต้องมีละลาย เครื่องปรุงอย่างอื่นไปด้วย ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันจะเค็มค่ะมันเป็นปลาเค็ม ปลาเค็มล่าเลยต้องนักมะนาวหน่อยนะคนนะ ถ้าไม่ถึงมะนาวคุณจะรู้สึกว่ามันจะเค็มทันทีเลย โอเค เราก็จะใส่ผงชูรสไป นิดนึงนะคะ มันจะทำให้นัว แล้วก็ ใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลแต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ อันนี้ฉันจะ ยำให้พี่จอยครับพี่จอยเขา
ทานหวานนิดนึง
ทานหวานนิดนึง ฉันก็จะประมาณนี้ เร็วๆนะลูกเดี๋ยวแมงวันเข้าไปข้างในนะ เอาไอ้นี่ไปด้วยเอากุนเชียงไปฝากแกดานาง กุนเชียงในตู้น่ะเอาไป สองแพ็คไปฝากแก โอเค เราก็ราดไปเลยค่ะราดไปเลยตรงนี้เลยนะ มันจะได้เข้า เหมือนยำปลาเค็มปลาอินทรีแหละ แต่ว่าอันนี้อาจจะต้อง โอเคโดยประมาณ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ สวยงาม ประมาณนี้นะ โอเคอันนี้ฉันจะให้พี่จอย
ให้คุณแม่
เมื่อเช้าจะซื้อสาลี่คณิษฐามาฝากถุง
เรียกอีกแล้ว
พี่จอย จ้าพี่จอย จ้า พี่จอยมาลองมาลอง
เรียกทีไรพี่จอยผวา
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูตัดน้ำตาลให้นิดหนึ่ง
โอ้ยยำมาให้เรียบร้อยเลย
หนูตัด จะตัดน้ำตาลจานยังไม่ต้องคืนหรอกเดี๋ยว
กินก่อน
ไปกินอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้มันทำทีหลังตัวนั้นมันจะยังไม่เป็นปลาร้ามากแต่มันจะออกเค็มแต่ยังไงก็เค็ม
แต่ยังชัดเจนใช่ไหม
แต่ว่าอยู่ที่ปรุง
อ๋อ
จ้ะหนูลองดูแล้วกัน
โอเคขอบคุณมากนะคะ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณสำหรับสาลี่นะคะ
แต่ ถ้ามันเค็มมากก็บีบมะนาวอีกแล้วก็เติมน้ำตาล
เติมน้ำตาลกับมะนาว
ด้วยกันคนก่อนแล้วก็ค่อยราดอะไรเงี้ยจ้ะพี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ <laughs> เชฟประจำบ้าน
จ้ายินดีค่ะ